สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี พี่น้องป้องปายนะครับ ก็ตอนนี้ กำลังรวมพล ช้างนะครับ เข้าไปพิธีอะไรบวงสรวงบ่ บวงสรวงนะครับ คือเหมือนกับงานประจำปีทุกปี เนื้อตะวี งานทุกปีเหรอ บวงสรวงนะครับ คือ เขามีความเชื่อว่า พูดยังไงดีให้ให้เข้าใจ คือเขามีความเชื่อนะ คนที่มีความเชื่อก็มีความเชื่อนะ เอฟ ซี นี่คือพายเพรินนะฮะ เอฟ ซี ก็คือมีความเชื่อ ส่วนบุคคลแล้วก็ทำประจำทุกปีนะครับ ก็เอาช้างจริงๆนะมาบวงสรวงร่วมบวงสรวงด้วย แล้วก็ นัดกันมาหลายๆเชือกนะครับ เอฟ ซี ก็มีหนึ่งในนั้นก็มีพลายป๋องกับพลายเอกสิทธิ์ด้วยนะครับ เป็นงานบวงสรวงพิธีศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มากันสิบเชือกนะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ว่ามีเชือกไหนบ้างนะครับ
พูดไทยก็พูดไทยสามรอบครับ เอาเลยเริ่มจับจับ
เหลืออีกรอบนึง
ยังไม่จบ
อ่ะต้องจบ
บะ ไอ้กัดกลมตรงตรงเลย บะไปจางเลยจางเฮ้ย นี่นี่คือกล้องตรงๆเอ็งถ่ายอะไรน่ะ ถ่ายช้าง
แต่เดี๋ยว
เอ็งไม่ใช่ถือ เออนี่อ่ะ เดินไปทางนู้นด้วย เออถ่ายช้างให้เห็นช้างอย่าถ่าย ต้นไม้ต้นอะไรดิอันนี้มันต้นช้างเออ
โปรโมทโปรโมทต้นไม้เหรอ โปรโมทต้นไม้
นี่แน่ ถ่ายพี่เห็นพี่ไหมนี่
เห็น
เออ เออเน่ถ่ายถือกล้องตรงๆองศาให้ได้เออ อ่าตัวนี้ทางน้องดา ไปนู่นไปนู่นแต่อย่าไปใกล้ช้างเขาซูมได้มันมีปุ่มซูมเออ ไปเรื่อยๆนู่นไปพายโค้งพายทองแดงพาย
ครับผม เชือกแรกของเราก็เป็นพลายเอกสิทธิ์นะครับผม ก็มายืนนี่ก็เป็น พลายป๋องนะครับผมพลายป๋องเกลือเฉลียว นี่ก็เป็นสามชื่อนะครับผม งาโห
ใจสมใจ
พลายสมใจนะครับผมนี่เป็นพลายสมใจ พลายไพลินนะครับผมพลายไพลิน พังน้องดานะครับ ที่ห้าเชือกที่หกก็เป็นพลายโคกนะครับผมพลายโคก นี่ ที่เจ็ดเป็น พลายทองแดงนะพลายทองแดง ก็มาเชือกที่แปดพลายติงลี่นะครับติงลี่นะครับผมอ่าสวยมากเลย เดี๋ยวเห็นข้างหลังนู่นเห็นแต่งานนั่นเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ดูก็เป็น น้องธัญพรพังยันธัญพร พลายเคนนะครับผม สิบเชือกด้วยกันนะครับผม นี่นะครับ อ่าแต่ละเชือกก็มีแต่สวยๆเลยนะครับผม สวยทั้งนั้นเลย ตัดด้วย บางเชือกก็ไม่ได้ตัดนะครับผมนี่ครับ
ตอนนี้ก็พิธีบวงสรวงหรือว่าเส้นเสร็จแล้วนะครับ กล้วยที่บวงสรวงเยอะมากนะ เอฟ ซี เนอะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยให้ช้างกันนะครับ ให้กินทุกเชือกเลยนะครับ นี่แหละ โดนโดนกินทุกเชือกอิ่มเลยนะครับ เอฟ ซี นี่แหละพี่เอกสิทธิ์ชอบมากพี่ป๋อง โอ้ยไปหาพี่เอกสิทธิ์ กล้วยวีสวยๆนะครับวีสวยมากอ่ะ ครับตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ มีบางอย่างนะที่ เรายังคิดถึงช้างที่บ้านอยู่นะครับน้องถุงทอง นี่พี่แฟ้มไปทำอะไรมา
ไป เอากล้วยมา
ไหนดูกล้วย นี่ฮะเฮ้ยเดี๋ยวตก อันนี้กล้วยนะช้างกินไม่หมดนะเยอะเกินนะครับแล้วก็ เราก็คิดถึง น้องถุงทองนะครับแต่ว่า มัน จากที่รถจอดกับ ที่ลาน ที่ช้างยืนกินเนี่ยมันไกลก็เลยใช้วิธีการ ขึ้นหลังพี่เอกสิทธิ์แล้วก็เอา กล้วยเนี่ยใส่บนหลังมาแล้วให้พี่แฟ้มจับ มันเป็นการพึ่งพานะครับ เราพึ่งช้างช้างพึ่งเรา ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงช้าง แล้วเรา จะให้ช้างพึ่งเราอย่างเดียวเราไม่เคยพึ่งช้างนะครับแต่ คือ บอกไม่ถูกอ่ะ คือบอกไม่ถูกนะครับ ว่าทำไมต้อง พึ่งพากันนะครับเพราะว่าเราใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงบางคนบอกว่าเลี้ยงช้างให้เขาสบายๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไร ก็ได้นะครับแต่ว่า มันจะหนักเราไปนะครับ เราก็เลย พึ่งพาอาศัยกันนะครับเพื่อจะให้ ช้างกับคนเนี่ยไปได้อยู่ด้วยกันเราไม่เหนื่อยเกินไปช้างไม่เหนื่อยเกินไปนะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับพี่แฟมสวัสดีครับ เฮ้ยหล่อมาก